เขานอนไม่หลับมองดูมิกินที่นอนอยู่ข้างเตียง เมื่อคืนมันคืออะไร คืนหนึ่งผ่านไป แต่เสียงประกาศปริศนา และเงาของชายไร้หน้า ยังติดอยู่ในหัวของเด็กชายชื่อเรน เรนเริ่มค้นหาความจริง และพบสมุดเก่าของแม่ ภาพที่แม่ถ่ายกับเพื่อนร่วมงานบนชานชาลาสถานีรถไฟ ในภาพนั้นมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลัง คนเดียวกับที่เขาเห็นเมื่อคืน นี่มัน เขา แต่รูปนี้ อายุสิบปีแล้วนี่ เขารีบไปถามคุณย่าที่อยู่บ้านถัดไป หญิงชราผู้รู้เรื่องราวทุกอย่างของหมู่บ้านนี้ นั่นคือยูสุเกะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟ เขาตายตอนเหตุการณ์รถไฟตกรางเมื่อสิบปีก่อน พร้อมกับผู้โดยสารอีกเก้าคน แล้วเออแม่ผม อยู่ในขบวนนั้นด้วย แต่ไม่มีใครบอกลูก เพราะไม่มีใครเจอศพเธอเลย คืนนั้น เรนกลับบ้าน มิกินเห่าเบาๆ แล้วลากเขาไปยังสถานีอีกครั้ง มันหอนใส่พื้นไม้เก่าๆ ก่อนจะเริ่มขุด เรนพยายามห้าม แต่มิกินไม่ยอมหยุด และเมื่อเศษไม้หลุดออก สิ่งที่อยู่ข้างใต้ก็เผยออกมา เศษกระดูกนิ้วมือที่แห้งมาหลายปี ของเล่นเก่ารูปตุ๊กตากระต่าย และจี้สร้อยที่เรนจำได้ดี ของแม่ มิกินหันมามองเขา ดวงตาคู่นั้นสั่นไหวด้วยความเจ็บปวดบางอย่าง วันต่อมาเรนพยายามเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สถานีอีกแล้ว แต่ยิ่งไม่มีใครเชื่อ มิกินยิ่งเดินไปยังสถานีถี่ขึ้น ทุกเย็น ทุกเย็น มันนั่งเงียบอยู่ตรงนั้น เหมือนรอเสียงหวูดขบวนที่ไม่มีอยู่จริง และคืนนั้น เสียงประกาศก็ดังขึ้นอีกครั้ง
ขบวนที่ไม่มีชื่อกำลังเข้าสู่สถานี โปรดเตรียมตัวให้พร้อม
แต่ครั้งนี้มิกินไม่หอน มันลุกขึ้น หันไปมองเรน และวิ่งลงไปบนรางรถไฟ มิกินหยุด ไม่มีรถไฟ ไม่มีเสียงหวูด แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอน บนรางรถไฟนั้นมีรอยเท้าของสุนัข และอีกหนึ่งรอยเท้าที่เราไม่รู้ว่าเป็นของใคร ขบวนที่ไม่มีชื่อ มันไม่เคยมา แต่มันรอให้คุณเป็นคนไปหาเอง และสิ่งที่เฝ้ารออาจไม่ใช่เพื่อพาคุณกลับบ้าน แต่อาจพาไปยังที่ที่ไม่มีใครกลับมาได้อีก